5 นิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้จริง สวัสดีค่ะทุกคนดิฉันน้ำพึ่งพรทิพย์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mindset Mastery วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆ คือนิสัยเล็กๆ ที่ถ้าเราทำทุกวันจะค่อยๆ เปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้จริง หลายคนอาจคิดว่าการเปลี่ยนชีวิตต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เช่นเปลี่ยนงานใหญ่ๆ ย้ายบ้าน หรือหันไปเริ่มต้นใหม่หมดแต่จริงๆ แล้วความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวันค่ะ นิสัยคือพลังที่น่ากลัวมากนะคะ เพราะสิ่งที่เราทำซ้ำๆจะสร้างตัวเราในอนาคต ถ้าเราสร้างนิสัยที่ดีชีวิตเราก็จะดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว วันนี้ฉันจะชวนทุกคนคุยกันทีละข้อ พร้อมยกตัวอย่างและวิธีปรับใช้ได้จริงค่ะ 1. ตื่นเช้าเพื่อเริ่มต้นวันแบบมีพลัง การตื่นเช้าไม่ใช่การบังคับตัวเองให้เหนื่อย แต่คือการให้โอกาสเราได้เริ่มต้นวันอย่างสงบ ไม่ต้องรีบเร่งและมีเวลาทำสิ่งที่สำคัญกับตัวเองก่อนใคร เหตุผล คนที่ตื่นเช้ามักมีโฟกัสมากกว่า เพราะสมองยังสดใหม่ไม่ถูกรบกวนจากโลกภายนอกเช่นข้อความโทรศัพท์หรือความวุ่นวายจากงาน วิธีเริ่มต้น ค่อยๆ ปรับเวลาตื่นไม่ต้องหักโหมเช่นจาก 8 โมงเป็น 7 โมงครึ่ง หาสิ่งที่ชอบทำตอนเช้า เช่นดื่มกาแฟฟังเพลงอ่านหนังสือเพื่อสร้างแรงจูงใจ ตัวอย่าง มีคนที่ตื่นเช้ามาเขียนบันทึกวันละ 10 นาทีพอทำไปหลายเดือนเขาเอามันมารวมเป็นหนังสือจนได้ออกผลงานเล่มแรก ทั้งที่ถ้าไม่ตื่นเช้าเขาคงไม่มีเวลาเลย 2. จดบันทึกความคิดและเป้าหมายทุกวัน สมองของเรามีเรื่องราวหมุนเวียนเยอะมาก ถ้าไม่เขียนออกมาเราจะสับสนง่ายการบันทึกคือการเอาความคิดลงกระดาษ ทำให้เราเห็นภาพและวางแผนได้ชัดเจน ประโยชน์ ลดความเครียดเพราะเราไม่ต้องเก็บทุกอย่างไว้ในหัว ทำให้เราโฟกัสสิ่งสำคัญไม่หลงไปกับสิ่งเล็กๆ วิธีง่ายๆ เขียนเป้าหมายวันละ 3 อย่างเช่น วันนี้จะออกกำลังกาย 20 นาที โทรหาพ่อแม่ อ่านหนังสือ 10 หน้า จดสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นวันละหนึ่งเรื่องเช่น มีเพื่อนชมผลงานเรา ตัวอย่าง บริษัทใหญ่ๆ ทั่วโลกอย่าง Google หรือ Facebook ใช้การเขียนเป้าหมายประจำไตรมาส ที่เรียกว่า OKRs เพื่อให้ทุกคนโฟกัสไปในทิศทางเดียวกัน นี่คือพลังขององค์การบันทึกค่ะ 3. ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว เรามักจะเฝ้ารอสิ่งใหญ่ๆ เช่นได้งานใหม่ได้เงินเดือนขึ้นถึงจะรู้สึกขอบคุณแต่จริงๆ แล้วการฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ ทำให้หัวใจเรามีพลังบวกขึ้นทันที วิธีฝึก ก่อนนอนลองเขียน 3 สิ่งที่ขอบคุณในวันนี้ เช่น อากาศดี มีเพื่อนช่วยงาน ได้กินอาหารอร่อย พูดคำว่า ขอบคุณ ให้บ่อยขึ้นทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง ตัวอย่าง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า คนที่จดสิ่งที่ขอบคุณทุกวันมีสุขภาพจิตดีขึ้น และรู้สึกมีความสุขมากกว่าคนที่ไม่เคยจด 4. ใช้เวลาอยู่กับคนที่เติมพลังบวก คนรอบตัวมีอิทธิพลต่อความคิดและพลังงานของเรามาก ถ้าอยู่กับคนที่บ่นหรือมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา เราจะซึมซับสิ่งนั้นโดยไม่รู้ตัว วิธีเลือกสภาพแวดล้อม เลือกคุยกับคนที่มีวิสัยทัศน์มีความฝัน ถ้าไม่มีก็สร้างด้วยตัวเอง เช่นฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือดีๆ ตัวอย่าง มีคนหนึ่งเริ่มจากเข้ากลุ่มเล็กๆ ที่คนในกลุ่มชอบออกกำลังกายทุกวันเขาจะได้แรงบันดาลใจจากเพื่อน จนสุดท้ายกลายเป็นคนที่สุขภาพดีขึ้นกว่าเดิม นี่คือพลังของสังคมค่ะ 5. ลงมือทำทันทีไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ความฝันจะเป็นแค่ความฝันถ้าเราไม่เริ่มลงมือทำการเลื่อนออกไปเรื่อยๆ คือตัวขัดขวางความสำเร็จที่ใหญ่ที่สุด วิธีแก้ ถ้าสิ่งนั้นใหญ่เกินไปให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ทำทีละก้าว ใช้กฎ 2 นาที ถ้าเรื่องไหนทำเสร็จได้ใน 2 นาทีให้ทำเลย เช่นตอบอีเมลโทรหาลูกค้า ตัวอย่าง ยูทูบเบอร์หลายคนเริ่มต้นจากการถ่ายคลิปแรกแบบไม่สมบูรณ์แบบเลย บางคนไม่มีอุปกรณ์แพงๆ แต่เพราะเขาเริ่มก่อนทำต่อเนื่องจนวันนี้กลายเป็นอาชีพหลักมีผู้ติดตามเป็นล้านคนเลย วันนี้เราคุยกันไปแล้วกับ 5 นิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้จริง ได้แก่การตื่นเช้า การจดบันทึก การขอบคุณสิ่งเล็กๆ การอยู่กับคนที่มีพลังบวก และการลงมือทำทันที สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ แต่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ถ้าเราลองเริ่มทำสักข้อหนึ่งก่อน แล้วค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆ อีกไม่นานคุณจะเห็นว่าชีวิตตัวเองเปลี่ยนไปจริงๆ ค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ให้เพื่อนหรือครอบครัว กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดพอดแคสต์ใหม่ๆ จาก Mindset Mastery แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปค่ะ ขอบคุณที่รับฟังและขอให้ทุกคนมีแรงใจดีๆ ในทุกวัน สวัสดีค่ะ